ใครที่อยากเรียนต่อออสเตรเลีย แต่ยังมีความกังวลเรื่องภาษาหรือการใช้ชีวิต ต้องมาดูวิดีโอนี้เลย ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนโรสเองค่ะ ตอนนี้นะคะโรสอยู่ที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะโรสก็เป็น Brand Ambassador ของทาง EduYoung Thailand นั่นเองโรสนะคะได้รับทุนที่ไปเรียนต่อทางด้าน Diploma of User Experience Design นะคะ ซึ่งก็จะเป็นของสถาบัน Australia Pacific College นั่นเองค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวเล่าก่อนนะคะว่าถ้าเราอยากไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย เราจะต้องมีการยื่นผลคะแนนภาษาอังกฤษ ตามเกณฑ์ที่ทางออสเตรเลียกำหนดไว้นะคะ ทีนี้ทุกคนตอนที่โรสได้รับทุนน่ะโรสมีเวลาเตรียมตัวแค่ 1 เดือนเท่านั้น ซึ่งทักษะภาษาอังกฤษของโรสเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเก่งมากขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นการที่มีระยะเวลาเตรียมตัวแค่ 1 เดือนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบน้อยมากแบบน้อยมากๆ ทางพี่ๆ EduYoung ค่ะ ก็เลยมีแนวทางมาให้ว่า งั้นเดี๋ยวเราอะไปเรียนคอร์สภาษาอังกฤษเพื่อปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษของเราก่อน 6 เดือน แล้วหลังจากนั้นอะเราถึงจะย้ายไปเรียนคอร์ส Diploma ต่อได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะโรสก็อยู่ช่วงปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษนั่นเองต้องบอกว่าตื่นเต้นมากวันแรกที่เข้าไปเรียนเราเป็นคนไทยคนเดียวในห้องเรียน
Wow.
ส่วนเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะ ก็จะมีญี่ปุ่น เกาหลี บราซิล รัสเซีย โคลอมเบีย หรือแบบไต้หวัน blah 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 อะไรประมาณนี้ แต่การเรียนนะคะก็คือสนุกมากทุกคนสนุกมาก คือครูก็คือใจดีมากแล้วก็ตลกด้วย ทางสถาบันเขาจะแบบมีวิธีการสอนมีเทคนิคที่แบบเอากิจกรรมมาแล้วเรียนรู้ไปพร้อมๆกับกิจกรรมอะแล้วแบบมันสนุกมากเขามีเทคนิคที่ดี อย่างบางวันนะคะ ก็มีพาไปดูหนังเป็นการฝึกทักษะการฟัง แล้วก็ฝึกกระบวนการคิด ได้ไปดูเรื่อง Inside Out 2 ก็คือได้ไปดูกับเพื่อนๆเลย บางวันก็มีพาไปเดินชมเมือง พาไปทัวร์เมืองนะคะ แล้วก็บางวันช่วงที่มีเพื่อนในห้องอ่ะได้ graduate ก็คือเรียนจบคอร์สที่ตัวเองวางไว้อ่ะ ก็จะมีการปาร์ตี้การหลังเลิกเรียนด้วย สนุกมากจริงๆค่ะ อย่างวันแรกที่รถเข้าไปเรียนรถค่อนข้างที่จะเงียบ แล้วก็แบบเป็นแบบเออเราเป็นคนตั้งใจฟังแล้วค่อนข้างที่จะเงียบ แต่ว่านี่ผ่านมา1เดือนรถรับรู้ได้เลยว่าตัวเองเป็นคนที่แบบพูดเก่งขึ้น ขยันพูดขึ้น แล้วก็แบบทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษเราดีขึ้นหลัก listening ของเราก็ดีขึ้นด้วยค่ะ จนเพื่อนต่างชาติในที่ทำงานเขาก็บอกเราว่า อุ้ย you อ่ะแบบเป็นคนพูดภาษาอังกฤษเก่งนะ เราก็แบบอุ้ยแสดงว่าเราเก่งขึ้นใช่ไหม ก็ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็หลังจากที่รถถ้ารถเรียนจบคอร์สภาษาอังกฤษรถก็ต้องย้ายไปเรียนตัวคอร์ส Diploma of User Experience Design ต่อนะคะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็เรารอมากว่า เราจะได้เรียนตัวคอร์สนี้ แต่ว่าด้วยความที่โรสอะจบปริญญาตรีใน Computer Engineering เนอะแล้วปัจจุบันเนี่ยโรสก็เป็นทำอาชีพเป็น UX UI Designer ด้วย ดังนั้นการที่โรสจะได้เรียนใน part ของคอร์ส User Experience Design โดยตรงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็รอคอยมากๆเลยค่ะ ส่วนการใช้ชีวิตที่ออสเตรเลียต้องบอกว่าค่อนข้างแตกต่างจากบ้านเราเลย อย่างโรสอยู่ที่เมลเบิร์น คือเมืองเขาสวยมากแล้วก็สะอาดการขนส่งสาธารณะก็คือสะดวกสบายดีมากตรงนี้ แต่ก็จะเหงาหน่อยเพราะว่าพวกห้างหรือร้านค้าร้านอาหารต่างๆ ก็จะปิดไวไม่เหมือนบ้านเราที่ 24 ชั่วโมงมีร้านอาหารให้กิน คือแบบจะไปไหนก็แบบ มีเปิดเยอะแยะมากมายอะไรอย่างงี้เนาะถ้าที่จะแบบอยู่ใช้ชีวิตแบบสงบสุขสงบสุขจริงๆ บางทีสงบสุขจนเหงาอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อมาเรื่องของการเที่ยวนะคะโรสอยู่มา 1 เดือนที่เมลเบิร์นแต่ว่าก็เที่ยวแหลกเหมือนกัน อย่างเช่นมีไปคิวดาบีชคิวดาบีชเนี่ยก็จะเป็นชายหาดนะคะที่แบบวิวเขาสวยมากแล้วก็ลมแรงด้วย ถ้าเกิดว่าไปในหน้าหนาวอย่างโรสไปในหน้าหนาวก็จะหนาวทรมานหน่อยเพราะว่าลมเยอะเนาะ แล้วก็มีไป State Library of Victoria ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นห้องสมุดนั่นเอง เขามีหลายห้องหลายโซนนะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าแบบถ้าเราอยากอยู่ห้องที่แบบมีความ private มีความ activity หรือว่ามีความแบบมืดๆหน่อยก็เลือกห้องได้ อีกอย่างเขามีแกลเลอรี่ภายในตัวด้วย ก็แนะนำให้ไปค่ะ แล้วก็โรสอยากจะไปสิงที่นั่นมากๆ เพราะว่าสวยแล้วก็ชอบมากๆ ชอบบรรยากาศ ต่อมาก็มีไปที่ National Gallery of Victoria อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำว่าถ้าใครอยู่เมลเบิร์นก็ควรไปนะคะ ก็เป็นแกลเลอรี่มีงานศิลปะต่างๆ ทั้งงานศิลปะของฝั่งเอเชีย ยุโรป แล้วก็มีของทางอีเวนต์ของทางแอฟริกาด้วยนะคะ แล้วก็อื่นๆมากมาย นอกจากนี้ทุกคนโรสได้ไปเล่นหิมะด้วย ซึ่งโรสมาในช่วงหน้าหนาวแล้วมันก็เป็นช่วงพอดีมากที่เหมาะแก่การไปเล่นหิมะโรสไปที่Mount Buller นะคะ ก็จะมีหิมะให้เล่น มีกิจกรรม activity อย่างเช่น มีสกี มีสโนว์บอร์ดนะคะ อย่างที่โรสเล่นก็คือเป็นสโนว์บอร์ดนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นที่ที่แนะนำมากว่าสักครั้งหนึ่งควรมานะคะ อาหารการกินที่เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างหลากหลายและอยู่ง่ายอยู่ เพราะว่าอาหารเนี่ยอย่างเช่นมีทั้งอาหารไทย อาหารจีน อาหารเกาหลี อาหารญี่ปุ่น อาหารอิตาลี ก็คือเราเลือกกินได้อะมันหลากหลายมันไม่ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เบื่อแต่ส่วนใหญ่โรสก็จะทำอาหารกินเองที่บ้านค่ะ ส่วนการเดินทางนะคะก็สะดวกเพราะว่าเราเช็ครอบรถไฟรอบ tram รอบบัส แล้วก็การขนส่งที่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตรงเวลาเลย ดังนั้นเราก็สามารถที่จะกะเวลาการเดินทางของเราได้ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับการภาพรวมของการใช้ชีวิตแล้วก็การเรียนต่อที่ออสเตรเลียนะคะ ก็อยากจะบอกทุกๆคนว่าสำหรับคนที่กังวลเรื่องภาษาอย่าเพิ่งกังวล อยากให้ลองเปิดใจ เปิด mindset แล้วก็ลองมาใช้ชีวิต ลองมาฝึกภาษาอังกฤษแบบ ในสภาพแวดล้อมที่ใช้ภาษาอังกฤษดูนะคะ แล้วเราก็มาใช้ชีวิตมาพัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย